สามก้อนน่าจะพอดีนะครับ อันนี้สี่ก้อนเยอะสำหรับหิวขาหิวๆนะพอดีเลย สวัสดีครับมื้อนี้พามินตามากิน อิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวห้าสิบบาทกินกี่ก้อนกินที่ร้านกี่ก้อนก็ได้ว่าซั่นนะครับ ปึ๊บมาเป็นร้านนี้นะครับผมเป็นเต็นท์อยู่ด้านหลังโรงเรียนราชินูทิศนะครับผม อ่ากติกานะครับ กติกาทางร้านก็คือ สั่งเกินสิบก้อนกรุณานำชามมาใส่เอง ใส่ถุงกลับบ้านจำกัดได้ที่สี่ก้อนต่อ ห่อนะครับ ให้เขียนชื่อ ให้เขียนชื่อ อ่าสั่งกลับบ้านได้สี่ก้อนทานที่ร้านกี่ก้อนก็ได้ นะครับผม เอามาเขียนเป็นคิวนะครับ พญายสำเร็จกับมินตามาสั่งแล้วเอาสี่ก้อนนะครับ เอาก้อนหนึ่งกับมันได้หลายนะครับหนึ่งก้อนนะ หนึ่งก้อนก็เยอะอยู่นะครับ <coughs> สั่งสี่ก้อนนะครับทานที่ร้าน โอ้ขักเดนะครับ สั่งต้น น้ำซุปนะครับ โน่นนะครับจะไปที่นั่น ที่นั่งทานนะครับ ที่นั่งทาน เอ้ยเอ้ยนี่คือขักแต่ว่ามี ดาดฟ้าพร้อม มินิมินิเลย เนี่ยพูดนะคนกินหลายๆอ่า ก็สร้างแล้วก็มานั่งอยู่เดี๋ยวเพิ่นยกมาเสิร์ฟนะครับผม อันนี้มีเครื่องปรุง โอ้มีอย่างบางนี่มีพริกเผาพริกป่น บักทั่ว กินตำน้ำ อ่าน้ำส้ม นี่น้ำหมูแดง ไอ้พวกนี้ น้ำตาลนะครับผม อ่ะเครื่องปรุงมาปรุงที่โต๊ะนี้นะครับ อ่ะ
อืม
เอามานั่งนั่งถ่านะครับผม
นั่งท่าคิว
นั่งถ่าคิวตอนนี้ได้คิวที่ ถึงคิวที่สี่สิบแล้วล่ะมีฮอตเด็กหน่อยไอมาเนี่ย
แม่น
อ่าเหลืออีกสามคิวนะครับคิวที่สี่เป็นคิวของเรา เราได้หมายเลขสี่สิบสี่อ่าสี่สิบสี่มาแล้วเราไป นะครับ สี่สิบดูสี่สิบสี่มาแล้ว อันนี้เป็นของเราสี่ก้อนมาดู ว้าว สี่ก้อนนะพี่น้อง
อืม
ใส่น้ำตาลก่อนเลยปรุงนะครับ พริกเผา อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องปรุงนะครับ พริกเผาแล้วก็ เอา ให้เมี่ยนตาปรุงให้เลยนะครับผมมาทาย อันนั้นเยอะๆ หมดทั่วนะครับ ทั่วดินขวา อันนั้นน้ำส้ม
กินส้มๆเอาส้มบ่
น้ำส้ม
อันนี้แม่นหยัง
น้ำส้มแล้วก็น้ำปลา
ใส่นี่บ่
ใส่ อันน้ำ ซีอิ๊วดำ
อันนี้หยัง
พริกไทย ใส่น้ำหมูแดงด้วยไหม
นี่บ่
อ่าตอนนี้เป็นน้ำหมูแดง นี่ครับ อืมเป็นครบยัง
ครบแล้ว
อ่า มีช้อน ช้อนตะเกียบ ทิชชู่ก็ดึงเอาตรงนี้เลยนะ <coughs> โอ้โหนี่ครับ ปรุงแล้วจะเป็นแบบนี้ไปไปทานกัน มาครับไป จวด จวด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 
ซีมเบิ่งดู
ปลา เปิดบ้างไง
จางบ่
ย่างไปน้ำปลามาเมื่อกี้น้ำปลาย่างย่างไปขวดถือมาเนี่ย มาใส่แล้วก็ไป สี่ก้อนนะครับ เด้อ ห้าสิบบาทนะครับ หมูได้เยอะมากนะครับ อืมหมูมันได้หน่อยๆด้วยนะ เป็นอ่า <coughs> มีเกี๊ยวหมูแดงนะครับมีเกี๊ยวแล้วก็หมูแดง
เข้าไป เอาอีกไหม
อีกนิดนึงกัน ว่า มีเกี๊ยวหมูแดงเปิดเถอะห้าสิบบาท จังได้ค่อยจะกินเรือบัดนี้ <laughs> อืมเนี่ยซ้ำ มามาครับ ชิมก่อน
ป้าโทรมา มันยังสิหมดแห้งก่อนเนี่ย
ฮะ
หมดแห้งก่อน
เบิดแห้งก่อนเบิดแห้งก่อนแนวใด ฮะ อืมมากครับมา แต่ว่าสำหรับผมน่าจะ สามก้อน สามก้อนน่าจะพอดีนะครับ อันนี้สี่ก้อนเยอะสำหรับหิวขาหิวๆเนี่ยพอดีเลย
ซ้ำ ส่ำกับเขาเจ้าขายสองถ้วย
อืม เขาขายถ้วยละก้อน
ไม่ใช่ หมายถึงอันหมี่เนี่ย เส้นหมี่เนี่ยบ่แม่นบ่แม่น
แค่นั้นแหละเขา
บ่แม่นว่าเว้าก้อนเดะ
สองถ้วยบ่ได้หลายปานนี้
อืม
บ่ได้ซ้ำสี่ถ้วยพู้นแหล้วในร้านบะหมี่ทั่วไป ก็คือเขาชามละหนึ่งก้อน ทั่วไปนะ
เออ เรากินอยู่หั้นแหละ จักก้อน สองบ่
ชามละก้อนคือกัน ชามละก้อนหรือว่าอาจจะเป็นสามก้อนสองชาม ได้ที่จู้เจ้าเด้
อืม
ถ้าธรรมดามากินสองก้อนสามก้อนก็น่าจะพอดีบดแล้วบัดนี้แดดบดแล้วอืม
เป็นจั่งใด
หน้ามืดแล้ว หน้ามืด หน้ามืด
อ๋อ ฟ้ามันบด
อืม บ่ายโมงกว่านะครับ มามาจากประมาณ เกือบบ่ายโมงครึ่ง ยังมาท่านอ่านักเรียนมา มากินด้วยกันนะครับ ผู้มากินประจำอาจจะรู้ว่า จะควรจะกินกินส่ำใดจักก้อน เกี๊ยวหมู เกี๊ยวหมู มืดนะครับ มันมันมืดหรือว่าโทรศัพท์มันนั่นหรือว่าโทรศัพท์มันสิเซาตัดเอ่อเซาถ่ายถ้าคันโทรศัพท์ตัดก็ถือว่า อ่าจบคลิปไป ในขณะที่โทรศัพท์ตัดนะครับผม พอมืดลงมืดลง ถ่ายได้ส่ำนี้ก็สิตัดละ เป็นจั่งใด ถือมาเคลียร์เล่นต้อยๆบัดนี้
ฮะ
เพราะว่าต้องสิกินบ่เบิดแม่นบ่ สมชื่อเลยนะครับ อิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ก็คืออิ่มจนจุก เอาจนจุกเลย นะครับ อืมจุกอีหลี เบิ่งแล้วมินตาบ่เบิด
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นเทื่อแรกก็ยังป๊าด
หือ
ถ้วยใหญ่ปานนั้นบ่ <clears throat> ยังบ่พอครึ่งค่ะ
ไม่ว่าจะกินบ่เบิด
<chuckles>
ก็สิสั่งสามมันคือจั่งสิบ่อิ่มว่าสั่งสองก็คือสิได้น้อยโพด สี่ลองเบิ่งเลย สรุปแล้วถ้ามางวดหน้า ต้องเอาแค่สองพอ สั่งสี่คือ ต้อง สั่งกลับบ้านนะครับ
อืม
สั่งกลับบ้านจะจำกัดแค่สี่สี่ก้อน ห่อละสี่ก้อนนะครับ สั่งกลับบ้านนี่ก็คือจุกๆคือกันนะครับ
อืม
สั่งไปสี่ก้อนนี่กิน อิ่มเบิดเรือน
กินคือบ่าวโก้บ่เนาะ
โอ้ยก็ไม่กินได้คือบ่าวโกด อยากให้เพิ่นมาลองชิมดู แล้ว ถ้าสั่งสิบก้อนนะครับทั้งสิบก้อนเนี่ย หากะละมังหรือหาถ้วยมาเองเพิ่นว่า ถ้าสั่งสิบก้อนนะครับ อันนี้กินที่ร้าน กี่ก้อนก็ได้นะครับ ถ้าเกินสิบก้อนให้หาหาชามมาใส่เอง เพิ่นจะเอาใส่ชามให้สิบก้อนแต่ ก็คือขอร้องให้กินให้ทานให้หมดนะครับ เราต้องทานให้หมด อย่ากินเหลือกินเหลือมันก็เสียดายของคือว่าน่ะ
<coughs> เมื่อกี้
โอ้ยครับ ฮะ
เมื่อกี้เห็นเขานั่งข้างหลัง <coughs>
ยัง
มีผู้หนึ่งกินบ่เบิดบ่
บ่
เขาช่วยกันกิน
อ๋อช่วยกันกิน
อือ นี่ไง <coughs>
กินข้าวกินอาหารนี่ก็จะแพ้แพ้บุฟเฟ่ต์นะครับ
อืม
บุฟเฟ่ต์บ่คุ้มหรอก
บ่คุ้ม
กินได้หน่อย กินได้หน่อยบ่คุ้ม เป็นชิ้นดาดเสื้อเนื้อย่างเกาหลีเนื้อหยังเนี่ย ตักมาแค่เดียวจานเดียวก็อิ่มแล้ว ถ้าสิไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยเรามากินซื้อเป็นกิโลมากินดีกว่า ซุมเนื้อย่างเนาะครับ ซื้อมา ซื้อมากินอยู่บ้านเหลือ เหลือเราก็ไว้ถ้าใส่มาม่าหยังได้ เหลือไว้ถ้าเฮ็ดแปรสภาพ
ถึงว่าจะ อ่า เอ่อ จะกินสี่ก้อน ยังไงข้อย ข้อยก็บ่หมด <chuckles>
อืม
สองก้อนข้อยก็บ่เบิด
เราก็คือบ่ว่าซั้นน่ะ
บ่หมายถึงนะ ถึงว่า อั่น ใส่หมี่เกี๊ยวสองก้อน ก้อนหนึ่งหั้นนะ เพราะว่าจั่งแนวใดมันก็ อันนี้มันก็หลายอยู่แล้ว
มันก็ต้องใส่ให้ครบ ทั้งเกี๊ยวทั้งหมูแดง
อือ เข้าไปแล้ว
แล้วมันเป็นหยัง ยากว่ะ
ไอ้หมากอิหยังเกาะ หมากม่วง
แดดมาอีกแล้ว เอา ป้าตัว พระเจ้าสตาร์ทรถ บ่ติด อือหือ
บ่เห็นเลขบัตรเจ้าเอา เอาให้ข้อยแล้วบ่
อยู่ในถุงผม โอ้โห นั่งเคลียร์ละบัดมินตา
<chuckles> <coughs>
หมูแดงมีชิ้น ได้หลายนะครับ เหมือนว่ามีเหลียงนะครับมีเหลียง
อั่น ผู้ชายที่นั่งข้างหลังเรากินเบิดก่อนเร็วเร็ว
โอ้ นี่ว่ะ
อืม
เออมันคือจังมีไอ้ถ้วยน้อย
น้ำ
ฮะ
น้ำแกง น้ำซุป
น้ำซุป
แม่น
น้ำซุปนี่คือเพิ่นใส่เอ่อสั่งเป็นอ่าหมี่แห้ง หมี่แห้งมันก็มีน้ำซุปมาให้นำ
อืม ข้อยกินเบิดได้ครึ่งหนึ่งนี่ก็ดีแล้วนะ เป็นตาหงึดอันบาโก้นะ ว้าเธอเลากิน เป็นตาย้านแหละ
ฮอดเบอร์ห้าสิบสี่แล้วคิวห้าสิบสี่ พามินตามา กิน ของแปลกที่บ่เคยมีอยู่ฝั่งพุ่นแม่นบ่
อืมมันเจียวบ่มี
แบบนี้บ่เคยมี หรือแม้กระทั่งบุฟเฟ่ต์ก็ยังบ่มี บุฟเฟ่ต์ธรรมดาอาหารอะไรต่างๆบุฟเฟ่ต์บ่มี หรือมีก็น้อย
มีแต่น้อย
น้อยละบาดนี้ก็อยู่บ่ได้โดนกับร้านเจ๊ง ร้านเนื้อย่างร้านหยังก็บ่มี นะครับ หาหม้องอยู่หม้องกินบ่มี แดดนะครับถ่ายย้อนแสงจักหน่อย นะครับ
อืม
<coughs> เบิ่งเบิ่งทรงนะครับ
<chuckles>
นี่ ของพ่อใหญ่สำริดเรียบร้อยแล้ว นะครับ
อืม
ของมินตาเบิ่งกันเบิ่งท่าทางว่าเพิ่นจะอิ่มอ่า จาน ไอ้กินเบิดบ่นะครับ
บ่เบิด
บ่เบิดเฮ็ดจั่งใดบาดนี้อ๋ออืมมันสิด่าเจ้าแล้วมันสิปรับเจ้าแล้วบัดนี้
บ่ปะ ข้อยก็ค่อยค่อยกิน
อืม <laughs> แกล้งมินตา เดี๋ยว
ค่อยกินไปเรื่อยเรื่อย
เอา
อือ
เอ่อ
กระดาษทิชชู่ก็ไปใส่
ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> เอาโอเคครับเอาเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย